សាឡាแจงพระเอก e x e r i s e la od ตันฑเราต่อเดือดภาษาสือเียมพิ่งยจัดศรีอดหนาบาอลลายมูเกี่ยวร่อนกรูรวมเตียเอาเอาจะรวมเต็ยงห่งเน่สมบัติโอ้นต์ตงอรูปอนุทนาสาธุการ ស្វាគប់មួយឈប់ឈប់គូឯតអររសឯគូសំងាត់សំងាត់គប់ក ថាវិរយោទេចឯកនមិត្តថាវិរយោថាดีเพ้ายเดี๋ยวจะตัดเด้อฐานที่เดิมกลุ่มเดิมกลุ่มเดิมอันนี้บารมีพระครูที่โยมอังเปรียกไตรรัตนะเทพพระมครูคนเต่าเทวดาให้มนุษย์ออกเสียงหลายผู้เจียอังเสียรัตนะไตรให้ก็ที่องค์พระครูตรงนี้เด้หลานคุณเอาจังคุณแม่มณีศูนย์ประพง បុណ្យនៅអបិបត្តិគុនបានជួយព្រាបគោតរោរបស់ទ្រេយសាសនាសូមសុំទេីរចនាកើតទីអង្គប្រធានក្រុមនៃទីញោមសូមកំពុងបានត្រុំឲ្យដល់តូលុបគេព័មួយទៅណប់ចាំទេ ព្រះអេងមេត្តាព្រះនាមហាសក្តិរិញសូមប្រកបទីអេងងសូមអញ្ជើញគ្រូមកអនុមោទនីថាចេញដោយព្រះអង្គសិវាអង្គព្រះតារ ாய் អង្គព្រះវិសនុកម្មច័ន្ទក្លាអង្គព្រះទីកលេសទន់ខ្លោមករួមអនុមោទនាសាស្ត្របូបានសូមអត់ទិញសុំត្រាប់ព្រមអស់ទៀង เจอเสียงหวานหวานเหมือนจะนำขึ้นเนาะนี่วันดีสีสวัสดิ์จัดงานมงคลซืบอนื่งเ,เบื้องต้นในมงคลพิธีเจ้าภาพกำนดในอุปสมบทวันนี้ตามประเทนีนขึ้นชื่อลือชา ประเพณีไทยใครใยครนิยมรวมพลังจังคมสมงปราถนาเกินแท่แก่กัดรวมญาติกาตาเผาฟองฟองช้างมาช่วยบ่วยพรั้งพนามีต่ั้งข,งขากอน้องกาย นินทรีวิสุทิ์อุติศวายกายบูชาเป็นท่าในาพระไตรรัตน์ด้วยเดยชความสักด์ที่ืตมั่นจงคุ้มครองป้องกันกลัยฉันไรรอนกระยักเสียซึ่งกุศลิวรแห่งมาพลการประยาวพ่อกล่างการพุทธภาิทติดมงคลแก่พ่อนาค ผู้สเสแวงหาผลในบรรนชาขอพระเดชพระคุณจงตกแต่งวาจาถึงข้าพระเจ้าจากพระคาบิตขออวยราชอุทิพพรประการใดก็ให้มีเดชโชวใจทุกสิ่งสิ้งเง,งินโอดองดินเจ้าก็ส ประจิตระพรให้พุทธีจอมนางพระพอนั้นไม่เสื่อมตัง้งสุนหายข้าพระเจาจะขออัญเชิญเทพดาทั้งหลายตินโปรดจงมารับเครื่องสังเวยบนที่บวงสวงขอให้เทวดาทั้งพวง ព្រោះជំងឺទុយកណ្ដុយវិជ័យ